สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามา หมัก ซี่โครงหมูพี่น้อง ซี่โครงหมู ใส่กระเทียมลงไปก่อนพี่น้อง แป้งนัวก่อนครับเดี๋ยวมันจะลืม ใส่แป้งนัวซะก่อน อย่าให้มันลืมนะ รสดีก็เป็นก้อนซ้ำโอ้พี่น้องเลย รสดีเปิดไว้นาน เป็นก้อน ขาดบ่ได้ได้ครับใส่ไปจักหน่อยก่อนเกลือ เกลือปรุงรส สาวจักหน่อยก่อนพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยไว้ก่อนให้มันหอมๆเนาะ มักกินใบ ยามยาสามยา พริกไทยดำ ครับ พริกไทยดำ เอาอะไรทิพย์นี่ละใส่ <laughs> มันข้านตำ เสียบคือกันนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราบ่ได้ใส่งา มื้อนี้ ข้านขัวงานะเอาง่ายๆแหละพี่น้อง เออ เอาแบบง่ายๆแซ่บๆนี่แหละ มันจะแซ่บบ่พี่น้อง นะคือสิแซ่บอยู่ดอก มากไปกินกับ ส้มตำไปย่างกินกับส้มตำ หรือว่ากินกับตำถั่วก็ได้แซ่บเบิดนะพี่น้อง ซี่โครงซี่โครง จมูกโด่งๆซี่โครงบุญมา นะ มักไว้นี่ละสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะ เพื่อ ให้มันเข้าๆเนื้อก่อน <coughs> เอาใส่ตลับไว้ไว้ในตู้เย็น มื้อหน้าเราจั่ง มาเฮ็ด เมนูกินเนาะพี่น้อง เนาะ สิเป็นกินกับหยังก็จั่งท่าเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้หมักไว้ซะก่อน หมักให้มันเข้าเนื้อกันมันจั่งย่างมันจั่งแซ่บ คันอยากให้มันไปลอยจักหน่อยก็ คั้นข้าวใส่จักหน่อยพี่น้อง ให้มันไปลอยจักหน่อยนั่นนะ เราจั่งมาย่างแซ่บเด้อแนวนะ มีส้มๆจักหน่อย มันสิเอาแนวนั้นบ่พี่น้องโอ้บ่ทันเอาดอกมื้อนี้มัน ได้ใส่น้ำมันหอยไปเลยพี่น้องโอ้กระดูกบาดมือเด้อพี่น้องโอ้ มันสิได้เลือดใส่กันได้นี่มันสิได้ย่างเลือด <laughs> ฮะ อ่ะโอเคพี่น้อง ขันไปขันมาก็เลยยับออกจากกล่องซะ โอเคเลยพี่น้อง แค่นี้ละสักก่อนพี่น้องหมักไว้นี่ละให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อสักก่อนเนาะ จัง เอาใส่ในตลับไว้ เป็นเมนูมื้อหน้าครับเอาเป็นเมนูมื้อใหม่ หมักไว้ซื่อๆดอกมื้อนี้ อ่ะ เอาไว้เจอกัน ว่าสิไปกินกับอิหยังครับไปกินกับเมนูแนวใดอ่ะขอขอบคุณผู้ที่เข้ามา เยี่ยมชมด้วยครับเด้อขอบคุณทุกสัตว์ทุกใดขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย